โรงเรียนบางปะหันยินดีต้อนรับ คณะศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา ในการนิเทศการจัดการเรียนรู้และตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ โดยโรงเรียนบางปะหันมีการดำเนินงานด้านต่างๆ ตามหัวข้อดังนี้ ด้านที่ 1 พิซซ่าออนไลน์ มีการดำเนินการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยระบบวิเคราะห์แนวข้อสอบพิซซ่าสไตล์ Online Testing ระบบพิซซ่าไลท์และแบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาตามแนวทางการประเมินพิซซ่า เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยการเตรียมความพร้อมประกอบไปด้วย 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนี้ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยการอ่าน ในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา โรงเรียนบางปะหันได้ส่งกลุ่มตัวอย่างนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 40 คน เข้าร่วมทำการทดสอบ ผลปรากฏว่าค่าเฉลี่ยทุกรายวิชาของนักเรียน สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับจังหวัด ค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา และค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ด้านที่ 2 Active Learning โรงเรียนบางปะหันจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning โดยเน้นที่ให้ผู้เรียนมีบทบาทในการแสวงหาความรู้ มีปฏิสัมพันธ์ จำลองสถานการณ์ ฝึกปฏิบัติ รวมไปถึงการใช้นวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้แก่ การใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีประเภทเกมเสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้ และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน อาทิ Kahoot Quizizz Gimkit Booklet Wordwall Baamboozle เป็นต้น การใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการชั้นเรียน อาทิ บางปะหัน Learning Center หรือ BLC โดยมีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน มีการนิเทศติดตามการเรียนการสอนจากภายในและภายนอกกลุ่มสาระ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาต่อไป ส่งผลให้ครูผู้สอน100%มีการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลมาวิเคราะห์ออกแบบการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านที่ 3 แนวทางการจัดการศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนบางปะหันได้น้อมนำพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา 4 ประการมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความตระหนักถึงความสำคัญต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเยาวชนจิตอาสา กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี และนำไปปฏิบัติ โดยครูจะสอดแทรกคุณธรรมในแต่ละรายวิชา โดยเฉพาะวิชาหน้าที่พลเมือง อีกทั้งโรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาระเบียบวินัย อาทิ โครงการค่ายคุณธรรม โครงการอบรมต่อต้านยาเสพติด ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นสายอาชีพในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยครูผู้สอนมุ่งเน้นนำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นมาใช้ในการแปรรูป เช่น การทำไอศกรีมมันเทศ สังขยามันเทศ อีกทั้งโรงเรียนยังได้นำนักเรียนไปทัศนศึกษาดูงานยังสถานประกอบการ และประสานงานกับหน่วยงานให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์ตามอาชีพที่ตนชอบในช่วงเวลาปิดภาคเรียน ด้านที่ 4 เป็นพลเมืองดี โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคมกับอำเภอ และประชาชนในหมู่บ้านทุกเดือน ตลอดจนแบ่งเขตความรับผิดชอบให้แก่นักเรียนแต่ละชั้นเรียนดูแลความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียนทุกวันพุธในคาบเรียนที่ 7 ซึ่งผลการดำเนินงานพบว่านักเรียน100%มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ ด้านที่ 4 การนำผล O-NET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบางปะหันมีการนำผล O-NET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิเคราะห์ผลการทดสอบ O-NET ในภาพรวมของสถานศึกษา และรายมาตรฐานการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระ โดยเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยของสถานศึกษากับคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ วางแผนพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ รวมทั้งจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ออกแบบและจัดการเรียนรู้ให้ครบทุกตัวชี้วัด ตามหลักสูตร จัดหาสื่อการเรียนรู้ มอบหมายงานตามความรู้ความสามารถของผู้เรียนรายบุคคล วัดและประเมินผลตามสภาพจริง และนำแบบทดสอบ O-NET เป็นส่วนหนึ่งในการวัดและประเมินผล โดยครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ โดยการสอดแทรกแนวข้อสอบ บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมจากหน่วยงานภายนอก มีโครงการกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนต่อไป จากผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบางปะหันทุกคน สอบ O-NET มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดระดับจังหวัดในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมีคะแนนเฉลี่ยสูงสุด ระดับจังหวัดในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผลสัมฤทธิ์เฉลี่ยทุกรายวิชาของปีการศึกษา 2564 คือ 2.98 และผลสัมฤทธิ์เฉลี่ยทุกรายวิชาของปีการศึกษา 2565 คือ 3.08 ซึ่งสูงขึ้น 0.1 นักเรียนโรงเรียนบางปะหัน100%มีผลการประเมินคุณภาพผ่านตามเกณฑ์ของโรงเรียน และสำเร็จการศึกษาครบทุกคน ด้านที่ 5 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบางปะหันดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีวัตถุประสงค์ให้รองรับโรงเรียนระดับประถมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาสที่จะเข้ามาศึกษาต่อ รวมถึงนักเรียนเรียนรวม เป็นการแบ่งเบาภาระในการรับนักเรียนจากโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงเพื่อกลับสู่ชุมชน ซึ่งช่วงการดำเนินงานที่ผ่านมา มีการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพได้แก่ ด้านอาคาร สถานที่ที่มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีสีสันสวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน มีห้องเรียนคุณภาพที่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี มีการดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้เห็นถึงความก้าวหน้าของการพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตามจุดเน้นใน 4 ด้าน คือ ด้านที่ 1 การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งอาคารเรียน อาคารประกอบ สนามฟุตบอล เครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อื่น ๆ ด้านโภชนาการและสุขภาพของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามโรงเรียนมาตรฐานสากล และตรงตามความต้องการของชุมชน สร้างสื่อและนวัตกรรมให้เป็นคลังความรู้ในโรงเรียน ส่งเสริมการจัดเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพแก่นักเรียนในชุมชน ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการศึกษาโดยมุ่งเน้นที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้บริหารเป็นที่ยอมรับในการเป็นนักพัฒนาและผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้านที่ 3 การพัฒนาด้านการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างโรงเรียนมัธยมคุณภาพ โรงเรียนประถมในอำเภอบางปะหัน และโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดจนร่วมกันแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน โดยผู้ปกครองและชุมชนให้ความเชื่อมั่นในคุณภาพของโรงเรียน ด้านที่ 4 การพัฒนาด้านบุคลากร ส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมในทุกด้าน ทั้งสมรรถนะและศักยภาพในการบริหารจัดการ ตลอดจนมีความคิดสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน ผู้บริหารและครู ปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดี ภายใต้ความร่วมมือของทุกคนในองค์กร และการมีส่วนร่วมของชุมชนสู่บางปะหัน Happy Quality School โรงเรียนคุณภาพแห่งความสุข ด้านที่ 6 ห้องสมุด รักการอ่านสารานุกรม โรงเรียนบางปะหันให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการอ่าน และการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของนักเรียน มีการคัดเลือกหนังสือที่สอดคล้องกับหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานพศ 2551 เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ศึกษาค้นคว้าที่ห้องสมุด และจัดกิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต เพื่อสร้างความสนใจในการอ่านอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมเสียงจากหนังสือ กิจกรรมต้นไม้ปริศนาตอบปัญหาสารานุกรมไทย กิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต กิจกรรมการประกวดอินโฟกราฟิกในหัวข้อเจ้าฟ้านักประพันธ์ และกิจกรรมการแข่งขันเปิดพจนานุกรมไทย เพื่อสร้างความสนใจในการอ่าน ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ให้มีการใช้แหล่งการเรียนรู้ห้องสมุดในรายวิชาต่างๆ จัดกิจกรรมสุดยอดเยาวชนนักอ่าน ในโครงการนานมี Books Reading Club โดยส่งเสริมให้นักเรียนอ่านและบันทึกสรุปสาระความรู้ ความคิดที่ได้จากการอ่าน ตลอดจนการนำไปใช้ลงในสมุดบันทึกรักการอ่าน จากกิจกรรมดังกล่าวส่งผลให้นักเรียนร้อยละ 60.07 มีการเข้าใช้ห้องสมุด และนักเรียนร้อยละ 65.77 เกิดทักษะการสืบค้นข้อมูล และพัฒนาทักษะการอ่านของผู้เรียน ด้านที่ 7 การนำหนังสือจิตตนครและหนังสือสัมมาทิฏฐิมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบางปะหันได้นำหนังสือพระราชทานจิตตนคร นครหลวงของโลก และสัมมาทิฏฐิมาใช้ในสถานศึกษาใน2ลักษณะประกอบด้วย กิจกรรมที่ 1 สืบสานพระราชปณิธาน บูรณาการสู่การเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ อาทิ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นำไปบูรณาการในสาระการอ่าน และให้นักเรียนจัดนิทรรศการของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 รวมทั้งให้คุณครูทุกคนทุกรายวิชา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยนำหนังสือจิตตนครและสัมมาทิฏฐิมาบูรณาการอย่างน้อย1แผนการจัดการเรียนรู้ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมเสริมหลักสูตรได้แก่ กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด โดยมีการประชาสัมพันธ์แนะนำหนังสือพระราชทานและการ์ตูนแอนิเมชันให้กับนักเรียน กิจกรรมความรู้คู่คุณธรรม เป็นกิจกรรมเสียงตามสายที่ปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน กิจกรรมอ่านเขียนเพิ่มความรู้ เป็นการส่งเสริมการอ่านร่วมกับการส่งเสริมทักษะด้านการเขียนและการวาดภาพ โดยให้นักเรียนประยุกต์เป็นแนวทางในการสร้างและจัดทำเป็นหนังสือเล่มเล็ก ส่งผลให้นักเรียนร้อยละ 100ได้ใช้หนังสือพระราชทานจิตตนคร นครหลวงของโลก และสัมมาทิฏฐิ รวมถึงการ์ตูนแอนิเมชันสามารถนำข้อคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 8 แพลตฟอร์มคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนบางปะหันได้ดำเนินการพัฒนาแพลตฟอร์มคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเป็นระบบบริหารจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Learning Management System หรือ LMS ผ่านแพลตฟอร์มศูนย์กลางการเรียนรู้ออนไลน์โรงเรียนบางปะหัน บางปะหัน Learning Center BLC โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. สร้างและบริหารจัดการหลักสูตรการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ 2. พัฒนาเป็นคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ยุคดิจิทัล อำนวยความสะดวกและความต้องการของผู้เรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมครูและบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยี โดยงานเทคโนโลยีดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้ในการใช้งาน การพัฒนา การสร้างสื่อและนวัตกรรม ในการใช้และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แก่ผู้บริหาร ครูและบุคลากร เพื่อสร้างกระบวนทัศน์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับชีวิตวิถีใหม่ในยุคดิจิทัล มีความรู้รอบด้าน ริเริ่ม สร้างสรรค์นวัตกรรม โดยมีเทคโนโลยีมาสนับสนุนการเรียนการสอน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาบทเรียน โดยวิเคราะห์การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามรายวิชา เพื่อพัฒนาเป็นคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น ข้อมูลรายวิชา กิจกรรมการเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรมประกอบการสอน ใบความรู้ ใบงาน การวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีต่างๆ เป็นต้น มีการกำกับ ตรวจสอบ ติดตามและประเมินผลจากผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระภาคเรียนละ1ครั้ง และนำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาบทเรียน ส่งเสริมบรรยากาศ และสนับสนุนทรัพยากรในการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดหาอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ครูผู้สอนและผู้เรียน เช่น แท็บเล็ตเพื่อการศึกษา การพัฒนาห้องเรียนดิจิทัล iClassroom ประชาสัมพันธ์การใช้คลังสื่อ OBEC Content Center เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้ครูผู้สอนและนักเรียนได้ศึกษาในการจัดการเรียนการสอน
กตัญญูกตเวทีมีน้ำใจ